ดินแดนมนตราพญานาค ผู้บำเพ็ญเพียรมามากกว่า ห้าพัน ปี เพื่อขึ้นมาค้ำจุนพระพุทธศาสนา และมาช่วยลูกหลานสายยานพญานาคให้หลุดพ้นจากความทุกข์ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนลึกลับ ป่ามนตราขององค์ปู่พญานาคและย่านาคี ที่ปกปักรักษาอยู่ที่วัดป่ากุสมิง อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมและมาขอพรกันครับ เริ่มกันที่ขอพรกับปู่พญาภุชงค์นาคราชกันครับ เป็นรูปเจ็ดเศียร แผ่พังพาน ทรงพลังอย่างมากครับ อุกาสะขอนอบน้อมสักการะเจ้าปู่พญาภุชงค์นาคราช ผู้ทรงบารมีอันยิ่งใหญ่ แล้วเราก็มาสักการะขอพรกับเจ้าปู่เทพประสิทธิ์นาคานาคราช ผู้ทรงบำเพ็ญเพียรมานานมากกว่า ห้าพัน ปี ขึ้นมาเพื่อค้ำจุนพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือลูกหลานสายยานพญานาค ให้หลุดพ้นจากทุกข์ ได้ทำนุบำรุงศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง อุกาสะอุกาสะ ขอนอบน้อมสักการะบูชา เจ้าปู่เทพประสิทธิ์นาคานาคราช ผู้ทรงตบะบารมีอันยิ่งใหญ่ ขอให้ลูกหลานผู้นี้ได้เจริญรุ่งเรือง หน้าที่การงาน สุขภาพ ครอบครัว การเงิน การงาน โชคลาภ ขอทรัพย์บาดาล หนุนนำทรัพย์ลูกหลาน ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยเทอญ ข้างๆเจ้าปู่เทพประสิทธิ์นาคานาคราช คือเจ้าย่าศรีกัลยานาคเทวี คู่บารมีที่อยู่เคียงข้างเจ้าปู่เทพประสิทธิ์นาคานาคราช ผู้ประทานพรโชคลาภ ทรัพย์ และช่วยเหลือลูกหลานที่คิดประสงค์ดี และตั้งใจมาขอพร มักจะได้รับความสำเร็จจากพรนั้นๆครับ อุกาสะอุกาสะ ขอนอบน้อมสักการะ เจ้าย่าศรีกัลยานาคเทวี ผู้ทรงบารมี และจิตใจอันประเสริฐยิ่ง โปรดประทานทรัพย์ บารมี ความสุขความเจริญให้กับลูกหลาน และผู้ที่กำลังรับชมในคลิปนี้ ให้เจริญรุ่งเรือง ทรัพย์ เงินทอง โชคลาภ ความสำเร็จดั่งใจหมายด้วยเทอญ แต่ถ้าใครกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม ให้เขาผู้นั้นได้รับคูณสองเลยนะครับเจ้าย่า สาธุครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่ก๊อฟอยากจะแนะนำ หากใครเป็นสายมูสายพญานาค ลองมาสัมผัสมาเที่ยวชมมาขอพรกันได้นะครับ ดินแดนที่สงบ มีความลึกลับ มีเสน่ห์ มีมนตราของเจ้าปู่และเจ้าย่าที่คอยดูแลปกปักรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และด้านหลังที่เป็นแอ่งน้ำก็เป็นวังบาดาลของท่าน ที่รอคอยลูกหลานมาขอพร เพื่อหนุนนำชีวิตในทางโลกให้เจริญรุ่งเรือง และหนุนนำพระพุทธศาสนากันต่อไป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ